สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Infinite Warfare น okay, ะ e ครับโอเคอีธานเขาบอกว่าตัวเขาสามารถเปิดระบบล็อกฉุกเฉินได้ก่อนที่จะไปถึงชั้นบนสุดนะเพราะว่าข้างบนนะพวก SDF มันรอดักซุ่มตรงหน้าลิฟต์นะต้องจัดการพวกมันก่อนนั่นเอง ออโอเ,เดให้ลิฟมันหยุดตรงนี้นะเดี๋ยวแมคแคลมมน้องปาเค็มนะก็จะไปด้วยก,กันกับเรานะั่นเองไป มาเหมือนพวกมันยังไม่รู้ตัวนะเนี่ยีเด okay, ียวเราต้องจัดการคนทางขวาก่อนนะเมียนทำรู้ตัวแล้ว เรียล่วงหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดไซเคิลแอ l ล็อกนะโอเคป่ะเดี๋ยวโอ้อะไรวะเนี่ย นี่เป็นเหมือนกับพื้นที่แรงน้มพื้นที่ที่ต้องใช้แรงน้มถ่วงแต่วะไอ้ด้านซ้ายมันคือทุ่นปล่อยบอทนะมันจะปล่อยลงไปด้านล่างที่ทหารของกริฟกำลังลบอยู่นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราก็จะปิดการใช้งานไอ้ทุ่นปล่อยบอทนะเดี๋ยวจะใช้ระเบิดนั่นเองนะโอเค อีให้น้องปลาเค็มส่งต ouais. ัวจุดระเบิดมานะอะไรเอเอ้เอ้ยเอ้ยเอเอาเอาแม็กแม็กเฮ้ยตายหาแล้วแม็กแม็กแม็กเคทแม็กบอกว่าให้ปล่อยเขาก่อนมันจะระเบิดนะเพื่อภารกิจโอเคโอ้ยแม็กโอ้ย โอ้โหน้องปาเก็มแกพลังมาแกเหลือเหลือล้นจริงเลยหอยซับแผงปุ่มพังหมดแล้วเออค่าเสียหายก็ไปจ่ายกันเอาเองนะกูไม่เกี่ยวนะเเดินต่อไปนะเสียแม็กไปคนหนึ่งเสียแม็กไปคนนึนะ

มันดักรออยู่ตรงนี้นี่นี่แนลวระเบิดไฟฟ้าไปเจเคลียร์มันคือยาสับมันคือยาสับผม <c oughs> <c oughs> Đi qua. Ồ, để tôi mở Thanks sir. Where's the chief? She didn't make it. Chết <coughs> go. oh, yeah. rồi. เกยานที่อีธานว่าไว้นะมันเป็นยานเดสทอยเยอร์มันจุอาวุธไว้เต็มอัตราแต่ปัญหาก็คือระบบอาวุธมันยังไม่ได้เปิดใช้งานนะต้องใช้แผงควบคุมการยิงเพื่อเปิดมันออซึ่งมันอยู่ที่ศูนย์บัญชาการต้องขึ้นกระสวยขนส่งไปนะเดี๋ยวเดสเขาจะเสียสละไปเปิดแผงควบคุมการยิงนะ โดยน้องปะเคมจะต้องใช้อาวุธที่อยู่ในยานทำลายอุตตยานให้ได้มากที่สุดนี่ยส่วนอีธานก็จะขออยู่ที่นี่เพื่อช่วยเลเยสไปให้ถึงศูนย์บัญชาการนะ I can do both. I can hit the shipyard and drop out of here. You won't have time. Watch me. You got the green light to do whatever it takes. Just finish the message. Everybody good with this? You'll need a crew to launch. We'll have to fight our way out. Shuttle. Brooks, take him out. Ethan, with me. No ma'am captain's gonna need my help to get to the command center damn you both did you know we were gonna finish this here no i think mac did well i guess i'll see you both in hell count on it okay gentlemen let's move out ต้องลุยเดี่ยวแล้วไม่มีใครช่วยด้วยเออดี๋ยวอีกฝั่งนึงก็จะไปที่ยาตรงนู้นนะ ส่วนเราก็จะต้องไปที่ศูนย์บัญชาการนะโอเคไปีอเคเราต้องเตรียมอาวุธอะไรให้พร้อมนะโอเคเตรียมเตรียม กินชา้าส์มาเข้ามา <c oughs> โอ้ไอ้พวกปูนมันระเบิดได้ด้วยนะเนี่ย คมาโอยมีด้านล่างด้วยโอเคน้องปาะเค็มบอกว่าใกล้ถึงยานเดสตรอ,อยยนะต้องการปลดล็อกอาวุธและถ้าจอดยานนะลำเดียวโดยบัสจากยานลำอื่นนะโอเคเลยเยียสแจ้งเตือนไปว่ามียาสตรูกาังไปที่ส่วนของคุณนะ ยิ่ง <Okay, S 2> มันจะมีศัตรูโผลมาโอเคเดี๋ยวอีทายเขาเปิดอีตัวเอตัวที่เราให้หลบซ่อนได้ด้วยนะ

อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาโอเคเครียเดี๋ยวเปลี่ยนตัวน,น,วนี้เป็นใช้ใช้โล่นะเอ้าทางตันนี่วะ โอเคอีธานบอกให้ไปทางซ้ายนะโอเคขึ้นมุดท่อไปเลยนะตอนนี้น้องไาเค็มกับบูฟส์กำลังโดนพวก s อ f โจมตีอย่างหนักนะโอเคต้องครานนะอุ้ยเอาเฮ้ยเอาอีธานเปิดช่วยหน่อยเออ,น,เน,อ,เอ,อน,นั่นแหละ เอาเอาออกไปนอกโลกเ t ี a ยโอเคเ, <ผม S 2> เค,คลียแล้วตรงนี้อีธาน,านบอกว่าเราต้องขึ้นลิฟต์ไปที่แผงควบคุมการยิงนะ มันขังขังอาวุธนะเนี่ยน้องปลาเข็มแจ้งมาอีกแล้วปล่อยตายเลยปะปล่อยตายเลย้อยตายย,ตาย,ย,ตาย,ยกลานี่แหละไม่ช่วยแลว <c oughs> โอเคอีทานเขาบอกว่าตอนนี้แผ่ควบคุมการยิงอยู่ข้างหน้านะและมีพวกเอสเรียบติดอาวุธอยู่ด้วยนะ ไปเอาไปนี่แนี่เอาซิกอร์บอดไปอา้าวช่วยหน่อยช่วยหน่อย่ยนยแหละเออบอท มาหมดหรือยังโอเคเคลียร์หมดแล้วนะไอแผงควบคุมอยู่ที่ไอหน้าจอคอนโซลนะโอเคกดแอปทอมินอล โอเคตอนนี้เลเยสอยู่ที่แผงควบคุมแล้วนะเาขาอบอกให้อีธานปลดตัวที่ล็อกยานนะส่วนเลเยสจะเปิดระบบควบคุมการยิงนะแต่อีธานบอกว่า s อสเปิดสวิตตัวล็อกแล้วเขาสามารถเปิดสัญญาณจากที่นี่และปลดล็อกปลดตัวล็อกยานด้วยมือนะแต่ต้องให้เลเยสช่วยนะเอพะตัวลบกควนหลัก,กอัดิการทำงานตัวประมวลผลของอีธานนะ เดี๋ยวใช้ module, แฮกิงโมดูแฮกเข้าไปในระบบของอ e ีธานแล้วเดี๋ยวอ e ีธานเขาจะบอกตำแหน่งที่เราต้องไปนะเ,เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ห้องห้องจ่ายพลังงานนะลงบันไดไปแล้วไปดึงฟิว์ออกให้วงโคจรให้วง,จจงให้วงจอนอเว์โหลดละลายไปที่ตัวล็อกยานนะโอเคมีเวลาปล่อยด้วยนีนว,วาวูวามาสองนาทีนะ อรไปไปไปือ <c oughs> สาเหตุที่เราต้องควบคุมอีธานก็เพราะว่าแกนกลางเป็นแม่เหล็กไ,ไฟฟ้านะมันจะส่กมันจะส่งผลต่อตัวข้อมูลผลของอีธานเลยต้องให้เลเยสช่วยเพื่อให้เคลื่อนที่ได้น,นั่นเองลังจากที่เราไปในห้องแกนกลางแล้วก็จะไปดึงตัวเก็บประจุเพื่อทำให้เครื่องปัิกรณ์ไม่สเสถเียรนะ <c oughs> โอเคดึงออกดึงดึงเนี่ยอาล่ดึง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 นั่นแหละอุ้ย คหลังจากที่ดึงออกมาแล้วนะแกนก็ยังคงทำงานอยู่นะต้องใช้วิธีระเบิดหุ่อีธานนะแตงระเบิดจะเผาแกนกลางจนเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่แล้วไปปลดล็อกตัวล็อกยานนั่นเองเป็นวิธีเดียวที่ทำได้นะโอเคโชคดีนะโชคดีอีธาน ตอนนี้ตัวล็อกยานถูกปลดแล้วนะและเปิดระบบควบคุมการยิงได้แล้วเยสบอกให้น้องปลาเค็มยิงมาที่ตำแหน่งที่เขาอยู่นะเอาละยิงมาเลยนี่เป็นคำสั่งยิงมาเต็มที่เอาละเอาละทุกหน่วยเตรียมตัว เกมย away, ิงนะกับตันให้ไปเขี่ยแล้วไอเดี๋ยวเดี๋ยวจะยิงจริงเหรอโอ้ยิงจริงด้วยเออแค่พูดเล่นเฉยๆตายหาแล้วไอ้โอ้ยแค่พูดเล่นเองเสือกยิงจริงซะงั้นนะเออเที่เกาะนั่นแหละเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้นั่นแหละเอออ้าเอ้านั่นแหละ ยิงถล่มอูต่อยานไปเลยนะเอาอุ้ยโอ้ยเอาลอยละลิ้วแล้วทีนี้ไม่มีอะไรให้เกาะแล้วเฮ้ยอูต่อยานถูกทำลายแล้วนะแต่เราลอยละลิ้วเลยอะ เอาหน้ากากแตกเรียบร้อยแล้วสุดท้ายลยเยสก็ไม่รอดนะเค okay, อูตัอยาน S, เอสดียบถูกทำลายนะจำนวนผู้เสียชีวิตในยานเรทิบิวชั่น763นายผู้รอดชีวิต49นายนะภารกิจสำเร็จ เอผู้รอดชีวิตเหรอน่าจะเป็นซอเทอร์บูส์โบส์แล้วก็อีกคนหนึ่งใครอะบูส์หรือเปล่าไม่รู้นะหรือบ็อกซ์นี่แหละน่าจะเป็นรูสนะเกอพลเลือเอกคูเป้ได้กล่าวคำสุนทรพจน์แก่ผู้ที่ไปทำภารกิจทำลายฐานที่มั่นของ SDF นะคนดาวอังคาร และก็สะดุดีผู้ที่เสียชีวิตในหน้าที่จากการต่อสู้กับกองทัพ SDF Peace to the Fallen ไอเวนน้องป่าเข็มเล่นยิงจริงซะงั้นนะ ในความทรงจำของเจมี่อีเกิดท่านนะน่าจะเป็น,ท,นท,ทีมงานทีมทีงาน่ทำเกมที่ทำเกมนี้นี่แหละนะน่าจะไปน่าจะเสียชีวิตไปช่วงตอนที่ระหว่างเอิทำโปรเจกต์นี้นะ <c oughs> <c oughs> เอาละไอ้ด้านซ้ายด้านขวานะครับมันจะเป็นไฟบันทึกเสียงก่อนที่ตัวละครนี้จะเสียชีวิตไปนะ เราสามารถกดเปิดฟังได้นะได้ทุกคนเลยนะออก็ถ้าใครที่อยากจะเปิดฟังก็สามารถกดเปิดฟังได้นะเอาละโอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับเกม Call of Duty Infinite Warfare นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเเรื่องที่ค่อนข้างที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับ NPC ได้มากที่สุดแล้วนะ ตรงท้ายก็จะเป็นการมันเป็นเหมือนแบบขยี้อารมณ์ให้เรารู้สึกแบบห่วงใยตัวพวกเขามากขึ้นนั่นเองนะโอเคครับก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะส่วนเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะก็ ไปพบกันใหม่เกียนหน้าคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ